อาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า เมฆนภาจึงเริ่มเปลี่ยนสี ลมพัดโชยใกล้ค่ำยามราตรี เธอคนดียังไม่กลับ เศร้าจับใจ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวิถีชีวิต คน บ้านบ้านนะครับ คลิปนี้นะครับหลังจากที่เราเดินทางนะครับมาจากด่าน บ้านน้ำเงิน หรือด่าน บ้านห้วยโกรนจังหวัดน่านนะครับ มุ่งตรงมายังนะครับ หลวงพระบางนะครับระยะทางก็หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่กิโลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลตอนนี้เราก็ถึง ท่าเรือที่เราจะข้ามไปฝั่งหลวงพระบางนะครับ เรามาถึงช่วงเวลา หกโมงห้านาทีนะครับ สิบหกจุดศูนย์ห้า นาทีนะครับ เราก็ออกจาก ด่านห้วยโกรนมาตั้งแต่ เกือบ สิบเอ็ดโมงนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะหลายชั่วโมงเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นทางขึ้นภูเขาลัดเลาะคดเคี้ยวไปตามภูเขาต่างๆนะครับ ทางค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับและแล้วเราก็มาถึงท่าเรือที่เราจะข้ามไปฝั่ง เมืองหลวงพระบางนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านนะครับชมบรรยากาศ ในเรือที่เรา บรรทุกรถข้ามไปยังฝั่งหลวงพระบางนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ตอนพบค่ำตอนนี้กันว่าเป็นเช่นไรไปชมพร้อมๆกันครับ ครับทุกๆคนครับแม่น้ำตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับซึ่ง ไหลมาจากโน้นนะครับเชียงรายผ่าน เชียงของนะครับแล้วก็แวบเข้าภายในประเทศลาวแล้วก็มาโผล่ที่ หลวงพระบางนี่แหละครับแล้วก็วนออกไปเรื่อยๆออกวนออกไปทางหนองคายนู่นนะฮะ ก็เป็นแม่น้ำถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญนะครับผ่านหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับก็คือ แม่น้ำโขงนี่เองนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็รอช่วงจังหวะที่ เรือจะออกนะครับเรือจะออกจากฝั่ง ครับ เราก็ให้ชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ร้านค้าร้านขายหรือว่าร้านอาหารต่างๆก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับริมแม่น้ำเริ่มเปิดไฟริมแม่น้ำสว่างไสวเลยทีเดียวระยิบระยับนะครับ ก็เป็นฝั่งทางหลวงพระบางนะครับ ฝั่งทางหลวงพระบาง นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ลงจากรถนะครับเราก็จะเดินภายในเรือนะครับพาทุกคนนะครับไปชม บรรยากาศนะครับด้านหน้านะครับเมื่อเรือเคลื่อนออกไปแล้วจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นการช่วงรอรถนะครับเพื่อให้ ขึ้นมาบนโป๊ะหรือว่าที่เรือแห่งนี้นะครับเต็มลำพอดีนะครับ ในช่วงรอเราก็เดินเลาะๆนะครับมายัง ทางด้านหัวเรือก่อนนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับจะพาทุกๆคนนะครับไปชม บรรยากาศทางด้านภายในเรือนะครับ ภายในเรือโป๊ะแห่งนี้นะครับก็จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถยนต์นะครับมีทั้งผู้โดยสารครับ ในส่วนผู้โดยสารนะครับก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะฮะ ในส่วนผู้โดยสารไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับข้ามไปข้ามมาได้แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ ครับ ก็จะมีค่าบริการนะครับ ส่วนในภาพที่เรามองเห็นนะครับเป็นภาพทางทิศตะวันตกนะครับถือว่าเป็นทางทิศตะวันตกแล้วกันนะครับสองของสองฝากฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นฝั่งทางหลวงพระบางนะครับส่วนฝั่งขวามือ ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งชื่อนะครับเราไม่ได้ถามชื่อไว้ไม่รู้เป็นชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ ยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าใคร รู้ก็ทักๆมาด้วยนะกันนะครับ อ่า บ้านที่เป็นท่าเรือลงมานะครับ ถ้าเรามาจากทางหงสานะครับ มาที่จะข้ามเรือไปทางหลวงพระบางนะครับ หมู่บ้านที่เราลงเรือนะชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ เราพยายามหานะครับ ก็พยายามมองหาป้ายนะครับ แต่ไม่มีป้ายนะครับว่าเป็นหมู่บ้านชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับเจ้าของรถนะครับ ก็มาเดินนะครับถ่ายรูปชมวิวนะครับ ในช่วงแสงแดดกำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ความมืดมิดก็จะเข้ามาแทนที่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาภายในโป๊ะแห่งนี้นะครับ ภายในเรือแห่งนี้นะฮะ ก็มีรถจอดกันหลายคันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมากจะข้ามไปข้ามมาบริเวณท่าเรือตรงนี้นะครับ เป็นการสัญจรของพี่น้องชาวลาวนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ข้ามไปข้ามมายังไม่มีสะพานนะครับ เมื่อยังไม่มีสะพานนะครับ ก็ต้องใช้เรือนะครับ ในการลากจูงนะครับ เรือโป๊ะเพื่อขนถ่ายย้ายแรงงานหรือว่าขนถ่ายย้ายสิ่งของนะครับ จากอีกฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้สบายมากๆเลยนะครับ เรือเราเรือก็มีไว้บริการเยอะนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมองเห็นแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานดีนะครับ ใครไม่มีเสื้อชูชีพก็สามารถขอนะครับทางเรือใส่ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะไม่มีคนใส่เลยทีเดียวนะฮะ ส่วนมากตามที่แอดมินมองดูก็จะไม่มีคนใส่นะครับ ตอนนี้ก็ทางทีมงานก็เช็คไฟนะครับ ระบบไฟส่งไฟฉายว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับทุกๆคนนะครับ อีกสักครู่นะครับ เรือคงจะออกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆแสงสีทองในช่วงเย็นกันไปก่อนพลางๆนะครับ หลังจากเรือขยับแล้ว เราก็จะเดินไปทางด้านหัวเรือนะครับ เพื่อถ่ายภาพให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันว่าเออมันเป็นเช่นไรนะครับ มันเป็นเช่นไร แม่น้ำโขงช่วงบริเวณเมืองหลวงพระบางแห่งนี้ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ หลวงพระบางนะครับ ได้จดทะเบียนเป็นเมืองหลวงที่อนุรักษ์ไว้คงไว้นะครับ ก็คือตึกรามอาคารบ้านช่องต่างๆนะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ถูก เก็บและซ่อมแซมนิดหน่อยนะครับถ้าหากว่าจะมีการต่อเติมหรือว่า ทำอย่างอื่นมากมายกว่านี้คงไม่ได้นะครับก็เป็นกฎหมายของสปป.ลาวห้ามนะครับแต่ในส่วนของเราเองก็ถือว่า ผ่านนะครับถือว่าผ่าน นะครับทางตม.ก็ เซ็น เอกสารจบให้เอกสารจบให้เรียบร้อยนะครับ ต้องตาวีซ่าให้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับตอนนี้เรือเราก็ขยับออกจากท่าน้ำแล้วนะครับวิ่งมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ เรือเราก็จะข้ามฝั่ง ครับ ตอนนี้ขยับออกจากท่าน้ำจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือข้ามไปยังฝั่ง หลวงพระบางนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นภาพที่สวยสดงดงามนะครับ มีแสงระยิบระยับสองข้างทางนะครับกระจายอยู่นะครับสวยงามนะครับถือว่าเป็นภาพที่ ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากนะครับแสงสีแสงไฟนะครับ สวยสวยทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับชมไปจนจบคลิปเลยนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดติดตามคลิปของเราตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง วิถีชีวิตคนบ้านๆด้วยนะครับ